สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ พบกับแป้นเป็นประจำทุกๆวันศุกร์นะคะสำหรับศุกร์นี้ก็อยากจะแบ่งปันในวิธีที่ 3 จาก 100 วิธีในการทำชีวิตให้เรียบง่ายโดยอาจารย์จอยซ์ ไมเออร์นะคะ วิธีที่ 3 ก็คือให้พระเจ้าเป็นที่1นะคะ ชีวิตมนุษย์เป็นของพระเจ้าไม่ใช่เป็นทาสของทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ ไม่ว่าทรัพย์สิ่งของเหล่านั้นจะบริบูรณ์เพียงใดก็ตาม นี่เป็นถ้อยคำของเฮนรี่ อัลฟอร์ดนะคะ และในปฐมกาลบทที่ 12 ข้อที่ 2 พระเจ้าได้ตรัสว่าเราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพรนะคะ อันนี้เป็นคำอวยพรของพระเจ้าที่มีต่อ อับราฮัมนะคะ ที่เป็นบิดาแห่งความเชื่อ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เราเองเป็นลูกหลานของอับราฮัม ผู้ที่ได้รับการอวยพรนะคะ ซึ่งเป็นความ โปรดปรานเพิ่มเท่าทวีนะคะ และพระเจ้าปรารถนาให้ผู้ที่ได้รับพรเนี่ยเป็นพรไปต่อผู้อื่นนะคะ ก็คือเพื่อที่จะแจกจ่ายสิ่งดีต่อผู้อื่นนะคะ หนังสือหลายเล่มบอกว่าเราเองจะมั่งคั่งร่ำรวยไปพร้อมๆกับชีวิตที่เรียบง่ายไม่ได้นะคะคำสอนแบบนี้ทำให้เราอาจจะรู้สึกอึดอัด เพราะ เราเชื่อว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยที่จะให้คนของพระองค์มั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต รวมทั้งด้านการเงินและทรัพย์สินของต่างๆด้วยนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 35 ข้อที่ 27 กล่าวว่า พระเจ้าทรงปิติยินดีในความมั่งคั่งของประชากรของพระองค์ และไม่ได้พบว่าพระวจนะ ตอนไหน ที่พระองค์พอพระทัยที่จะให้ลูกของพระองค์นั้นยากจน เป็นความจริงที่พระวจนะได้กล่าวว่าคนมั่งมีจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ก็ยากนะคะ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 23 นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้เลย เงินอาจจะหันความสนใจของเราเนี่ยออกจากพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระองค์ แต่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้น เราไม่ควรรู้สึกกลัวความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าควรเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างเหมาะสม ถ้าเราเองมีทัศนคติที่เหมาะสมต่อทรัพย์สินและก็เงินทองนะคะ เราก็สามารถใช้มันเพื่อที่จะเป็นพรต่อคนอื่นได้อย่างมากมายนะคะ ในมุมมองแบบศาสนานะคะ การสอนให้คนละวางจากบางสิ่งบางอย่าง โดยสิ้นเชิงดูเหมือนว่าจะง่ายกว่า การสอนให้เขาหลีกเลี่ยงจากการมีสิ่งของฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรา พระเจ้าปรารถนาที่จะประทานสิ่งสารพัดให้แก่เราเพื่อความสะดวกสบายของเรา และสามารถมีสิ่งของมากมายได้โดยที่ไม่ต้องให้สิ่งเหล่านั้นดึงเราออกจากพระเจ้า หรือทำให้เรากลายเป็นคนละโมบ เราสามารถมั่งคั่งพร้อมๆกับให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราได้นะคะ ฟังแล้วอาจจะดูแปลกนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันของดทานอาหาร เพราะกลัวว่ามันจะทำให้ฉันทานมากเกินพอดี หรือฉันไม่ต้องนอนเลยดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะทำให้ฉันเนี่ยนอนมากเกินไป มันไม่มีเหตุผลเอาเสียเลยนะคะ ถ้าเราจะ ครองชีวิตยากจนเพื่อไม่ให้เงินทองเข้ามาทดลองชีวิตของเรานะคะ อาจารย์จอยซ์ได้ย้ำอีกครั้งว่าเงินทองและทรัพย์สิ่งของต่างๆ ไม่ใช่ตัวปัญหานะคะ ปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่การมีทัศนคติที่ขาดความสมดุลต่อเรื่องเงินทองต่างหาก เชื่อว่าพระเจ้าอยากจะประทานสิ่งต่างๆแก่เราตราบเท่าที่เราสามารถรับมือกับมันได้ โดยให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเสมอนะคะ ความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์จะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อ เรายอมให้มันมีอำนาจเหนือเรา แทนที่เราเองจะมีอำนาจเหนือมัน เราควรให้ทรัพย์สมบัติของเราเป็นพรต่อผู้อื่น จงระวังอย่าติดกับดักในการหลอกใช้ผู้อื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิ่งของ เงินทองจะกลายเป็นปัญหาเมื่อเราเองเก็บสะสมไว้ พระคัมภีร์ไม่เคยกล่าวว่าเงินคือตัวปัญหา แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าการรักเงินทองต่างหากที่เป็นปัญหานะคะ จงเรียนรู้ที่จะเป็นช่องทางให้น้ำไหล อย่าเป็นแหล่งเก็บน้ำ จงยอมให้สิ่งต่างๆไหลเข้าสู่ตัวคุณ และผ่านทางคุณ พระเจ้าตรัสว่า อับรามว่าพระองค์จะอวยพรท่านเพื่อให้ท่านเป็นพรต่อคนอื่นนะคะ การให้แก่ผู้อื่นไม่เพียงแต่จะนำความยินดีไปสู่ชีวิตเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่นำความยินดีมาสู่เราด้วยนะคะ ยิ่งเราให้ออกไปมากเท่าใด เราก็จะยิ่งได้รับความสุขใจมากเท่านั้น ยิ่งเราให้ออกไปมาก เราก็ต้องให้มากขึ้นอีก เพราะว่าพระเจ้าทรงมองหาคนที่พระองค์จะสามารถฝากให้ดูแลเงินทองได้ พระองค์ทรงแสวงหาคนที่สามารถดูแลเงินทองได้ โดยไม่กลายเป็นคนละโมบ คนเห็นแก่ตัว คำถามสำคัญที่เราอาจจะถามตัวเราเองอยู่เสมอคือ ฉันมีท่าทีอย่างไรต่อเงินทองและทรัพย์สมบัติ พระเจ้าหรือเงินทองเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรานะคะ เมื่อเราพบว่าเราไม่ค่อยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรมากนัก เรายอมอยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณของพระเจ้าอย่างแท้จริง พระองค์มักจะคอยริบเอาทรัพย์สิ่งของต่างๆของเราออกไปนะคะ โดยจะส่งคนที่มีความจำเป็นหรือกำลังอยากได้สิ่งของที่เรามีอยู่บริบูรณ์เข้ามาหาเราอยู่เรื่อยนะคะ พระคัมภีร์สอนเราไว้ว่าถ้าเรามีเสื้อคลุมอยู่สองตัว แต่ว่าคนอื่นไม่มี ก็ให้เราแบ่งเสื้อให้คนอื่นหนึ่งตัวนะคะ จากประสบการณ์การแสวงหาความเรียบง่ายของอาจารย์จอยซ์ได้พบว่าการได้เป็นพรแก่ผู้อื่นนั้นมันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เพื่อให้ตัวเราเองและคนอื่นมีความยินดีเพิ่มขึ้น ให้เราหาช่องทางที่จะแบ่งปันแก่คนอื่นอย่างจริงจัง เพราะพระคัมภีร์กล่าวว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ อยู่ในกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 35 นะคะ พระเจ้าทรงปิติยินดีเมื่อพระองค์ทรงพบกับคนที่สามารถรับพรจากพระองค์มากมายได้โดยยังมีพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตนะคะ และใช้สิ่งที่ตนเองมีอยู่เพื่อเป็นพรแก่ผู้อื่นนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรผู้ฟังทุกท่านนะคะ ให้ได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ แล้วก็เป็นพระพรไปสู่ผู้อื่นมากมายเช่นเดียวกันค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ